ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของแม่ร้อยเอ็ดนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของแม่เป็นแบบนี้นะคะเปิ้นให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์บนล่างนะคะ เข้าทั้งสองตัวล่าง เลขออกหนึ่งสี่บนออกเก้าศูนย์นะคะ นะคะ เลขจับคู่ของเพิ่นในหันกับมีหนึ่งสี่นะคะ เลขก็ออกหนึ่งสี่ล่างนะคะ แต่ว่าข้างบนบ่เข้านะคะ นะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับงวดนี้แม่เพิ่นก็ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวได้จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดงวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกนะคะ เอาแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้แม่ว่างไปค่ะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
<laughs> ตอนโทรมาหนูกับว่าว่าง <laughs> มัน
เออเออจ้า
เวลาว่างบ่ตรงกัน
เออเออ
อ้าขอโทษหลายๆเด้อค่ะที่ขัดจังหวะ
จ้าจ้าจ้า
แนวทางของแม่งวดที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าจะเข้าหนึ่งซี่ตรงๆ แม่โชคดีอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหล
จ้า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 
เข้าหนึ่งซี่ตรงๆ แนวทางของแม่แม่โชคดีบ่
จ้า งวดนี้เขาตรงเลยลูกตัวเดียวสองงวดก้อนเนี่ยเป็นตัวกราฟ
ค่ะ ค่ะ ไอ้มัน รู้สึกว่ามันจะเข้าคลิปแรก คลิปโค้งสุดท้ายนะรู้สึกว่าแม่จะให้ตัดออก
จ้า พวกผู้ชายเนี่ยเอาความฝันแล้วมามักหาซื้อๆได้ลูกอะว่าเห็นพอใส่เอาเงินใส่กระเป๋าแต่แต่เลขมันถือแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาเงินให้แล้วกำเอาแล้วคิดว่าเลขสิเด่นลูกหา
ค่ะ
ย่านเอฟซีบ่ถึงเนี่ยว่าเปล่ารอลงรอบสองนั่นล่ะ
ค่ะ
อืมจ้ะ
อ้าววันนี้นนทิยาพร้อมแล้วค่ะแม่
เดี๋ยวเลขตั้งหลักมันที่ยาหลักสิบ
หลักสิบ หลักสิบ
อ่าหลักสิบสองสามสี่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
จ้ะ
หลักสิบ มีสอง มีสาม มีสี่ มีสอง มีสาม มีสี่
หลักหน่วย
หลักหน่วย
สี่ห้าเก้า
สี่ ห้า เก้า
จ้ะ จับคู่
จับคู่
สองสี่
สองสี่
สองห้าสองเก้า
สองห้า สองเก้า
สามสี่
สามสี่
สามห้าสามเก้า
สามห้า สามเก้า
สี่สี่ สี่ห้าสี่เก้า
สี่สี่สี่ห้า สี่เก้า
อืม เลขจับออกมาแล้วทั้งหมดจะเก้าตัวเลขวิ่ง ให้วิ่งสี่กับห้า
วิ่ง สี่กับห้า
เด่นอยู่ที่สี่
เน้นเลขสี่
เด่นสี่
เลขสองตัวนี้เน้นตัวได้ค่ะแม่
เน้นตัวไหนวะที
มีสองสี่สองห้าสองเก้าสามสี่สามห้าสามเก้าสี่สี่สี่ห้าสี่เก้า
เน้นเด้อ สามสี่สามห้าสามเก้า สี่สี่สี่ห้าสี่เก้าให้ไปหกตัวสักคนเท่ากับว่าหัวตัวไหนมันแน่นอน ที่ขึ้นไปไว้ก็ได้
เน้นสามสี่สามห้าสามเก้าว่ะแม่
ว่าสี่สี่สี่ห้าสี่เก้า
สี่สี่ สี่ห้าสี่เก้า แม่มีเลขสามตัวบ่
มีอยู่เดี๋ยวแม่จะให้เดี๋ยว บัดนี้ขอเลขตัวกันในนนทิยาหันเลข เขาว่าเลขมาหันหันเป็นเลขมีศูนย์คือหาศูนย์เลขเบิ้ลคือหนึ่งหนึ่งไอหาหาหาศูนย์กับหนึ่งหนึ่งเลขตัวกัน
ห้าศูนย์กับหนึ่งหนึ่งคือตัวกัน
เป็นตัวกันกัน บัดที่นี่หันสามตัวเนาะ ห้า สองห้า
ห้าสองห้าค่ะ
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ ห้า
ไม่ให้สามตัวแค่นี้ล่ะ
เน้นชุดใดค่ะแม่เลขเลขสามตัวนี้เน้นชุดใด
คือเลขสามตัว เน้น ห้าสี่ห้า
เน้นหาสี่ห้า
ถ้ามากที่สุดในบรรดานี่คือสี่ห้ากับสี่สี่
อืม
เป็นเลขที่ชอบวันต่อชอบส่วนตัวกับสี่เก้าอีกสักตัวหนึ่งซะเนาะมักที่มีสี่ติดวางสั่นจ้ะ
อ๋อมักเลขสี่ติด
จ้ามาเลขมีสี่
เมิดแล้วมันบ่แม่
บอกว่าออกแม่บ่หูเหตุที่ซาเด้อ เอฟ ซี พ่อแม่เป็นคน เห็น มันออกสัญจรย่านเขาหลอกย่านบ่ถึงเลขเจ้าของ
ค่ะ
งวดนี้แม่สิบอกว่าเบาได้ให้เบาจักน้อยงวดหน้าแม่สิพาติกเลยให้มันเศร้าสัญจรก่อนเขาบ่เศร้าเฮ็ดดอกอันใดพ่อพ่อรถให้รถลิ้นเบาๆไปสักน้อยงวดหน้าโดนเฮ้อรับรองประกันเลยแม่ละเอียด
ค่ะ ค่ะ
คันงวดนี้เขานอนนทิยา ดังครับนี่อันงวดนี้เขาเป็นงวดที่สี่ก็ถือว่าผ่านได้เออแต่ว่างวดหน้าลิ้นเต็มที่เลยแม่กลัวเลขสัญจรแม่เลยออกซานี่ล่ะ
ค่ะ
แม่เป็นคนคิดพุทธตองจักหน่อย
อืม
อันชุดเที่ยวแล้วเลขออกกันเป็นหายไปเลย
ค่ะ
อืม นี่แหละก็ก็สิวัดหายคือคิดแล้วคิดอีกมานอนฝันนอนคิดซะก่อน เลขที่เขาก็เนาะ เอฟ ซี สิได้เงินบ่ย่าน เอฟ ซี เสียเงินนี่ล่ะบ่สิสาดจักนิดหนึ่งเด้อแต่ว่าก็เบาได้ให้เบาเด้อ
ค่ะ
เอฟ ซี เอ้ย เจ็ดจะพึ่งหนักเขาบ่เศร้าเขาบ่เศร้าหมุนเขามีโอกาสเต็มที่ว่าเขาสิเล่น เขาขึ้นได้เสมอ งวดนี้ญาติเขาไปเบิ่นตัวใดก็บ่ฮู้ หรือว่าจังใดก็บ่ฮู้เนาะ
อ๋อแม่
เขาว่า
แม่ย่านเลขเบิ้ลแม่นบ่ค่ะ
เราเอ อย่านน่ะ บ่ซี่ซี่ก็หาหาไปนั่นแต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นตัวกันถ้าพี่ล็อกออกมาหนึ่งหนึ่งเลยมันสิยาก
ค่ะ
อืมเป็นตัวที่แม่พิสังเกตอยู่คือหนึ่งหนึ่ง กินเลยการคำนวณมาหนึ่งหนึ่งนี่นี่ตัวหนึ่งนี่ล่ะ
มันบ่มันมันบ่เบิ้ลหาหาบ่แม่
ไม่ใช่นี่หรอกที่ยากสิตามหลัง ปะ
มันบ่เบิ้ลหาหาบ่ค่ะอยู่ปกสลากมันคือเลขหาสามตัว
อืมคนหูเด้
ค่ะ
สังเกตเด้อนเดียคนหูเด้ ว่ากองฉลากเขาหูเด้ว่าคนจะเอาตัวนี้ แต่แม่ย่านเขาล็อกอ่ะแม่ย่านเขาล็อกหนีหาหานะ
ค่ะ ค่ะ
มันสิเป็นตัวอื่น ถ้าหาบ่มาหาหาบ่มาแม่ว่าเป็นหนึ่งหนึ่งโหลดมันสิแม่นบ่เบิ่งเด้อเป็นหยังจังว่าหนึ่งหนึ่งว่าติ
ค่ะ
กองฉลาก ก่อตั้งแต่พศ สองศูนย์ หนึ่งหนึ่งจะครบร้อยห้าร้อยห้าสิบห้าปีแม่เลยเอาหนึ่งหนึ่งตัวนี้มาเป็นตัว ตัวกันเข้าใจบ่
อ๋อ
พศสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
จะครบรอบครบรอบพอดีร้อยห้าสิบห้าปีลบเบิ้งมาบ่เสีย แม่เลยว่าถ้าพอดีห้าห้ามันสิเป็นหนึ่งหนึ่งแม่คิดในใจได้เนี่ย
ค่ะ
โดยที่คนไม่คำนึงถึงนะ
ค่ะ
ในความคิดของแม่ดอกนี่ว่าหาบ่งั้นก็ซีซีโหลดนี่มันติดอยู่นี่
อ้าว ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ
จ้า
งวดนี้ก็ขอให้เอฟ
จ้า
ซี โชคดีแนวทางของแม่นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ร้อยเอ็ดนะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหกนะคะ แม่เราก็ให้แบบชัดเจนนะคะ เลขวิ่งเลขแลนวิ่งหากับซี่เน้นที่เลขซี่นะคะ เลขหลักสิบก็มีสองมีสามมีสี่หลักหน่วยก็มีสี่มีห้ามีเก้านะคะ จับคู่ให้สองสี่สองห้าสองเก้าสามสี่สามห้าสามเก้าสี่สี่สี่ห้าสี่เก้านะคะโตกันคือหาศูนย์กับหนึ่งหนึ่งนะคะ แม่เพิ่นว่าถ้าบ่เบิ่นหาหามันจะเป็นเบิ่นหนึ่งหนึ่งนะคะสำหรับเลขสามโตนะคะสำหรับเลขสามโตมีห้าสองห้าห้าสามห้าห้าสี่ห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของแม่ร้อยเอ็ดไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ